มาแมงวัน
ต่อพี่น้องเอ๋ย กูสิถ่าถ่ายหนังหน้าบักมอสอยู่นี่
สบายดีป่าลุงสบายดี น้องมอสสิมาขวดตะกะแตนให้ป้าลูกอันให้อ้าวกินพี่น้องเอ้ย
เอาเอาสิกินได้
ต้องหาเทศพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามีเมียแล้ว
มีเมียแล้วทอดไข่ไปยุ
เป็น
จักโต
อันตะกี้อะขวนกขวหยังก็เป็นนะอาแต่
เออจักหน่อยก่อน
ตะกี้นี่เฮ็ดเป็นแต่
มึงเอาน้ำใส่โลดมึงมันจะอย่าพาสนใจมัน
ตักน้ำหนึ่งยังโอ้ยเฮ็ดแกงก็เป็นเบิดขวนกก็ยังก็ยังเฮ็ดเป็น
อืม
อืม
น้องมอสเฮ็ดเป็นทุกอย่างพี่น้องยกเว้นแกงหน่อไม้เฮ็ดแกงหน่อไม้เป็นอยุ
บ่เป็นแกงหน่อไม้นี่
บ่เป็นอ้ายสิสอน
อันนี้ขัวตั๊กแตน
ผู้ใส่มันเป็นทุกอย่างคำดูถูกคน
ฟังฟัง เออคำดูถูกคนนะ
เป็นแรงผลักดันนะคะ
หลายคนกำลังดูถูกมึงอยู่มอส
ทำยังเป็นบ้าง
เออ มึงต้องเฮ็ดให้มันเป็น
อันดับแรกก็ทำลูกเป็นค่ะ ถึงเอาเมีย
อืม
เออ มาดามใช่ไหมอ้าวมาดามใส่อะไรกู
อืมแก่สิมา
มาดามมาขอขางกูเลย
น้องแคนน่ะกับ อั่น เมียน้องมอสเนาะ เป็นพี่น้องกันได้พี่น้อง
พี่น้องกินมูลกันมั่งเดียวกันนี่แหละ
พ่อน้องแคนน่ะเป็นน้องเขาบ่หรือแนวใด
น่าสิแม่นนะ
เป็นลานของอัน แม่เขาย่าบักแค้นหรือปู่บักแค้นนี่แหละเฮ้ย
อืม
พอบอกแค้นห้องอันเมเท้ามันน่ะ
มี FC เพิ่นว่าคอมเมนต์ว่าบ่าวบอยเอาแฟนน้องมอสมาออกคลิปให้หน่อยนะ อยากดู ได้เห็นแน่นอน
ขอเวลามันทำใจก่อน
ให้มันอันนี้ก่อน มันอาจสิเต้นโด่งโด่งเด้อ แรกแรกก็คืออีน้ำหั้นแหล้วคนเข้ามาด่ามันจักสิตายสิหยัง
ก็จะ เต้นลงๆก็จะพาว่ามันเนาะ
อีน้ำเมียบักดาวนั่น
โอ้ยไก่เป็นมาเป็น
ก็เบิ่งกันไปยาวยาวพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นสิคอยแต่จับดราม่ากันอยู่จักแม่นหยัง
ที่ว่ายังแต่เมียบักดาว เมียบ่าวร่อนหั่นน่ะจนสิเข้าห้องกกสาวตาย
เฮ้ยเฮ้ยจะมาเอาอีกเนี่ยเทสกันจัง
อืมเว้าหยังพี่น้องก็เป็นผู้คนนั่นแหละมันอาย
เบิร์ดสบาย
อยู่ในเรือนเรานี่นะยังด่ากันจนว่าได้ได้
ทอดอยู่นี่นะ
เพื่อสิออกคลิปได้
ยังอยู่
ไส หือ
กินอยู่
บ่ นั่งอยู่หั้นเว้าซะก่อน
แมงกีน้อย
นั่งเว้าซะก่อน
อือ
บอกหลานสอนหลานให้มันบอกเมียมัน
อือ อืม
เวลามาก็อย่าอายกล้อง อายก็ให้อายธรรมดา
มันก็จะเต้นดงๆคือว่าแหล้วเนาะ
สะอือ สบายดีป้าลุงว่าแนวนี้
ก็สิ
มันมีแต่สิ
นี่ได้สิบิดนี่แหละ
อาจจะแต่อยู่รถแล้ว ลงมาจากรถอะ
โอ้ยบ่ได้แล้วเขาเจ้ารถเจ้าบ่ได้มีเงินใดเฮ้ยไปขอไปแต่งเฮานี่แล้วเบิ่งเขาน่ะดูถูกข้อยเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ว่าข้อยน่ะสิกุ้มเจ้าบ่เจ้าต้องช่วยข้อยใดเออคันเจ้า
มาก็ถ่ายคลิปนำกันหั้นแหล้ว
เออเจ้าว่าข้อยไปอยู่ไสเจ้าก็สิไป
อืม
เออ
ของเว้าแล้วเดะ
เว้าแล้วเด้อืม
เขาดูถูกหลาย
โอ้ยมันก็
บ้านนาโมงก็ดูถูกบ่
มันละโมงก็มี
ห่าน ขนาดบ้านนาโมงก็ยังดูถูก
แม่งอันนี้หลายเด้อเฮ้ย อื้อแม่งยัง
หลายก็เขาก็กินอยู่ เอาขั่วแล้วนะเฮ้ย หากแมงแดงๆน่ะอย่าขั่วเด้อ เราบ่กินได้
แม่งโยะน้อย
แมงโยะๆป่า
บางคนก็เอิ้นแมงพี
ล่าสุดก็บ้านนาโมงก็ดูถูกคือกันพี่น้อง มันก็ดูถูกนั่นแหละเนาะ
มึงเอาเมียน่ะ มึงสิกุ้มสิหุ้มเขาบ่ เอาเมียแต่น้อยนั่นบ้านนาโมงว่า
อืม อ่า วิตามินตัวนั้นน่ะใส่น่ะครึ่งบ่วงหนูลงไปในน้ำ ตัวนั้นน่ะผสมอาหารค่ะ ตัวเป็นซองน้อยน่ะใส่ครึ่งบ่วงเด้อหนู เออ
เนี่ยเบิ่งซอยอ้านี่ตัวนี้แดงๆนี่บ่
ก็นี่แหละพี่น้องเอ๋ย มันก็หุ้มกันหั้นแหละคน
อืม
แต่น้อยแต่แน่ คือเราบอกเราเว้าหั้นแหละ บางคนก็เข้าใจก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ บางคนบ่เข้าใจก็บ่จักแนวที่สิอธิบาย เพราะว่าเราสิเฮ็ดให้ถูกใจ
โดย ร้อยพ่อพันแม่ก็บ่ได้
ร้อยพ่อพันแม่เราสิไปเฮ็ดถูกใจคนทั่วทุกมุมโลกมันก็เป็นไปบ่ได้ เอาออกดูทาง
เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ย
ทางเอาออกดู
คอมเมนต์มาด่ามาเว้าแนวใดก็มันบ่รู้เรื่องดอก
มันอ่านหนังสือบ่เป็น
อ่านหนังสือบ่เป็น
อืม
ก็อย่าไปอ่านมัน
บอกแค่นี้แหละบ่ต้องไปอ่านบ่ต้องไปสนใจดอกมอส
อืม
อืม มึงสนใจแต่ป้าลุงมึงที่ผู้ใดสิฝากเงินมาให้ใช้น่ะ
อืม
ขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่ป้าน้าอาที่คอย
อืม ซัปพอร์ต
อ่าซัปพอร์ตครอบครัวน้องมอสแล้วก็บ้านหลังสีเขียวเนาะ
อืม
เลาก็คันบ่มีอั่นป้าลุงซัปพอร์ตก็บ่มีมื้อนี้ดอกไอ้ฮักน่ะก็
แม่น สิมีอิหยังเรือนก็
หาขี้ซี่
เรือนก็บ่ได้มีหน้าต่าง
มันก็ถ้า
ไฟก็บ่มี
มันก็ถ้าอีแม่บ่ตายมันก็บ่ได้ไปอยู่ มันก็บ่ได้กลับไป
อืม
เพราะว่าย่าเสียแล้วบ่มีไผอยู่ ปกติน่ะคันเราอยู่น่ะมันก็สิอยู่บัดนี้อาเพิ่นกลับไทยเดะก็เลยเมืออืมนั่นแหละ เขาก็หาก็เป็นสาวเนาะเมียก็ได้ อันนี้ก็หาก็เป็นบ่าวนี่แยง
อืม
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
มันน้อยก็จริงหั้นแหละ แต่มันเป็นไปแล้ว มันแก้ไขหยังบ่ได้แล้ว หลายคนก็เข้ามาติ เออ ขอบคุณหั้นแหละที่ติ มันก็ถูกความเพิ่นอยู่ คำที่ติน่ะว่า เออ อิหยังคือแบบว่า อือ คือบ่ทำงานก่อนจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็ความผิดพลาดของคนน่ะเนาะ
มันก็มีทุกมื้อหั้นแหละเฮ็ดแนวใดล่ะมันผิดพลาดแหละพี่น้องเอ้ย
มันผิดพลาดแล้วก็มีแต่เดินหน้าเท่านั้นแหล้วบัดนี้นะ
เดินหน้าถอยหลังบ่ได้แล้วนะบาดนี้
อ้อ
พ่อกับแม่รู้ อั่น รู้ รู้แล้วเดะบาดนี้
ถอยหลังก็บ่ได้ สิปฏิเสธก็บ่ได้แล้วบัดนี้
เดินหน้าอย่างเดียว อือ
อิหยังคือหักอันนี้ หลุดออกเลย สิปฏิเสธก็บ่ได้ จำเป็น คุ้มค่าก็ต้องรับเขา เพราะว่าตัวไปมักเขาเดะสะ
อืม
สู้ไปหั้นแหละ ตัวใดดะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด ตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็สู้
อืม
สู้จนเราเฮ็ดบ่ได้พู้นเราจั่งถอย
เคยจับอยู่รถไถน่ะ
เอ้ยไปไทย อั่น ไถนาสลับปีก็แล้วทุ่ง
บ่แม่นสิว่า
คือว่าไถเอื้อยอยู่บ่ทางแต่บ่ได้ซื้อของ
บ่แม่นสิว่า อั่น อิหยังเกาะ เออ บางคนก็ เออ ไม่ได้ ทนไม่ได้ จั่งซั้นจั่งซี้
ตำบักถั่วบักทามันก็เฮ็ดเป็น ตำบักหุ่งหยังก็เป็นเบิด
มึงก็สอนเมีย มึงก็สอนนำกันหั้นแหละ
อืม
มาก็สอนกันนี่มาสอนกันอยู่ในเถียงนี่ กูสิถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งนี่
อืม
ให้เขาด่าสู
เอาให้เขาเจ้า
เขาอยากด่าแนวใดก็ด่า คันมันบ่เมื่อยด่าน่ะ
เขาเมื่อยด่าเขาเจ้าก็โอนเงินมาให้
อืม
พี่น้อง ประมาณหมื่นกว่าเด้อค่ะ คันขอน่ะบ่แม่นบ่แม่นค่าสินสอดเด้อนี่ คันขอ
เรายังบ่ได้ขอดอนตอนนี้ดอก
หากยังบ่ได้ขอ
ที่เอาน่ะเอาซื่อซื่อก็ให้มันใช้ชีวิตกันไป
อืม
สิดูแลหรือบ่ดูแลก็ช่างมันดอก มันคือสิบ่กินเกลือดอกหวะ
อืม
เออ มันบ่มีบ่อนกินก็ให้มันมากินอยู่นี่สองคนผัวเมียมันน่ะ ใช้งานมัน
อืม
สิဆောหยัง ขนาดลูกแปดเก้าคนก็ยังเลี้ยงมาแล้ว
ส่ำสองคนเนาะ
อือ ส่ำสองคนมันสิกินส่ำใดวะ
นอนได้อยู่นี่เถียงนี่ พัดลมก็มี ฮะ
ได้
เออ
หายใจแต่เป็นคนนอนเป็นหมู่เอื้อยนั่นแหละ
เออ เป็นห่วงเอื้อยย้านเอื้อยได้ผัวอีก
เป็นห่วงอีเยี่ยม ย้านอีเยี่ยมได้ผัว
คันซั้นก็กลางคืนก็มานอนพู้นกลางวันก็มาเฮ็ดงานเนาะสวนหญ้าสวนมันเฮ็ดได้นั่นแหละเฮ้ย
มาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปกับอากับอา
อืม
เมื่อนะอยากเมือหาปู่หาย่าก็เมือ
สลับสับเปลี่ยนไปมา
เลาก็เว้าอยู่มีหยังก็กินเลาว่าอ้าย หาดีบ่ได้ล่ะส่ำพ่อซุน่ะ
ความฉลาดน่ะมันยังบ่ทันมีดอก ของเด็กน้อย จั่งว่า เออ เรื่องที่เพิ่นติว่า เออ มันยังน้อยนู่นนี่นั่นถูกต้อง ก็น้อยจริง แต่ว่ามันได้เอากันแล้วพี่น้อง มันแก้ไขหยังบ่ได้แล้วเดะ
ดูแมงมาอีกแล้ว
มาหลาย
เออ แมงม้าเอาถิ้มเลย มันแก้ไขหยังบ่ได้แล้ว จำเป็น เดินหน้าต่อ สู้ไปแหล้ว มาดาม มันสิไปเฮ็ดหยังแนวใดเนาะ มันสิไปเกลือส่ำใดวะ
เอาพอดีมันอิ่มแล้ว
ก็ขอบคุณพี่พี่ทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเราเนาะ ขอบคุณหลายหลาย บางคนก็บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ต้องเข้าใจ เพราะว่าอธิบายไปแนวใดก็บ่เข้าใจดอก อีกอย่างก็บางคนก็เขาบ่ยินดีดอก ไผสิเป็นแนวใดเขาก็บ่ยินดี อือ ก็ปล่อยเขาไป
ส่วน ส่วนมากบ่ยีๆหลายๆ
อา เอาเรื่อง
ใจเขาบ่ เราสิไปอธิบาย เราสิบอกเขาให้ยินดีกับเรา เขาก็เป็นไปบ่ได้ บังคับบ่ได้ดอก เนาะ
ไปเล่นเรือนเมียก็บ่เคยนอนเรือนเมีย
น้องมอสยินดีด้วยนะ เพิ่นว่า ก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เราก็บอกเราก็สอนเอาหั้นแหละ ก็บ่แม่นว่ามันสิอยู่แต่สองคน คันอยู่สองคนฮ้วยมันสิ จักมันสิกิ มัน มันสิกินหัวกันหั้นติคันมันอยู่สองคนน่ะ มันบ่จักคิด
อืมบ่ว่าติเมียร้ายก็สิแล่นมาเรือน มารายงานอา อาเราร้ายกับมึงใหญ่เด้อติ
ขนาดไปดำหน้าซอยให้กันยังว่า
ฮะ
มื้อที่เราไปดำหน้าซอยเนี่ย อันให้กันค่ายหน้าแล้วก็มา
อืม
ไผร้ายน่ะ
พู้
ให้กันแล้วก็มาจะได้
มึงน่ะกับเมียน่ะร้ายกัน
แล้วก็มา
เออ ให้มันมานี่ให้ย่าสอน ให้ย่าเทนนี่สอน มันยังบ่ทันจักหยังดอก ผิดกันแล้วก็
เมียเว้าแล้วผัวมาแล้วบ่แม่นว่าผัวร้ายเมียเมียร้ายผัว
อืมก็หนี แล้วบัดนี้เลิกกันน่ะ ตั้งแต่คบกันน่ะเลิกกันจักสิแม่นจักเทื่อ
หลายเทื่อแล้วแม่
ปะกันน่ะ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าคบซื่อซื่อแล้วเลิกเดะ
แม่น
ตั้งมันปะกันนี่
น้องแน่นไปนั่งผูก
แน่น่ะมันตาย กินแลง
น้องแนนมันก็ดีใจมันสิได้พี่อ้ายมันก็เลยนั่งเหม่ออยู่
โอ๊ย หมออั่น
หน่อไม้กูบ่สู
อ๋อเห็นตัวใหญ่
น้ำต้มกู
แม่งหมา
น้ำน้ำต้มบ่ต้องต้มก็ได้
หอยเมียนน้องแน่นอันอันหมอลูกนะ
อันกลัวไปไปที่นั่งมาเนี่ย
นี่เออ
สุกแล้วนะไปอะไปหาติ้งมาดูอันหนึ่งมัน
ทำอิฐน่ะทั้งผู้พ่อกับแม่น่ะ ฮ้วย อึ้งเลยเจ้าเอ๋ย ย้าน ย้านได้รับ
เออแล้วก็มา
อันบักแคนไปใส่เดี๋ยวนี้ฮะ
มาหอยเมียนอันหมออันนั้นลูก
ย้านได้รับค่าสินสอด
พี่ตะปู
แคนไปเอากระถามาให้ป้าเด้อกระตะลิ้วนะที่เจ้ายกขึ้นมา
หน้าตาเมียน้องมอสน่ะอยู่ในช่องแม่น้องเทนเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
งามหรือบ่งามกับตีส้มกันเข้ามา
อืม ช่องเราก็ท่าเบิ่งเดี๋ยวมันสิมาให้เห็นอยู่ดอก เด็กน้อยเราก็เห็นมันหลายเทื่อแล้วแหล้ว
แคนเฮ็ดหยังคะ
อันที่จริงเราเห็นมันหลายเทื่อ แต่เราบ่เห็นหน้ามัน มันก้มหน้าก้มตา มันเสื่องหน้าเสื่องตา มันลี้ ก็เลยบ่เห็น
เอ้ยมื้อนี้สิให้น้องมอสเฮ็ดหยังให้อากินวะ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด สอนมันโลด
ผัดหอยบ่
อือ
มันยากไปตัวนี้
หยังก็ได้ บอกมัน
ทอดขัวแมงนี่นะอยู่
อยากแก้นโต.